สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลยกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นกล่องสกินสุดคุ้มนั่นเอง การันตีเลือก หนึ่ง สกินใน สามสิบ กล่องนั่นเองนะครับผม กิจกรรมนี้นะครับผมกล่องหนึ่งจะตกอยู่ที่ ห้า คูปองนะครับ ถ้า สามสิบ กล่องก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนั่นเอง รับไปเลยนะครับ หนึ่ง สกินนะครับผม มันก็จะมีทั้งหมดสกินที่เราให้เลือกนะครับ มีทั้งหมด ห้า สกินด้วยกันนะครับผม โอเค กิจกรรมนี้นะครับผมเราจะต้องทำการเปิดกล่องนะครับผมให้ครบ สามสิบ กล่องเพื่อจะได้รับเป็นตาเชิญสกินพิเศษนั่นเอง แล้วเราก็เลือกรับ หนึ่ง สกินทั้งหมดที่มีให้เลือก ห้า สกินนี้นะครับ เลือกมา หนึ่ง สกินนั่นเอง ก่อนที่จะไปสุ่มกันนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผมทั้ง ห้า สกินเนาะ สกินแรกเป็นสกินของเทวนานะครับผม เป็นสกินนี้นะครับ เป็นสกิน Twilight นั่นเอง limited สีม่วง สกินที่สองเป็นสกิน Snow Festival ของแกร็กนะครับ สกินนี้ก็เป็นสกินที่ค่อนข้างหายากเลยนะครับผม สกินที่สามก็จะเป็นสกินของ Violet นะครับ limited สีเขียวนั่นเอง สกิน First Love นะครับ สกินที่สี่ก็จะเป็นสกิน Snow Festival นะครับผมของวีล่านะครับ สกินนี้ ซึ่งผมเล็งสกินนี้ไว้อยู่นะครับ และสกินสุดท้ายเป็นสกินของกาลีนั่นเอง limited สีม่วงนะครับ สกินนี้ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกล่องสกินสุดคุ้มนั่นเองนะครับผมทั้ง ห้า สกินที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเอง รวมไปถึงมีโอกาสได้รับชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วนสกิน แล้วก็เพชรด้วยนะครับ ก็สำหรับกล่องนี้นะครับผม rate นะครับผมโอกาสที่เราเปิดสุ่มนะครับ แล้วเราได้รับเป็นตาเชิญหรือว่าสกินถาวรจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม rate ค่อนข้างต่ำมากๆเลยเนาะชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็สกินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชรอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมมาเราจะมาทำการเปิดให้ครบ สามสิบ กล่องกันนะครับ เพื่อมาดูกันว่าเราจะมีโอกาสได้รับสกินก่อนที่จะครบ สามสิบ สกิน เอ้ย สามสิบ กล่องหรือเปล่านะครับผม โอเค ผมจะสุ่มทีละ ห้ากล่องแล้วกันนะครับผม ห้ากล่องแรกนะครับผม จัดไป มาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร อ่าได้เพชรมาห้าสิบนะครับผมชิ้นส่วน skin มาหนึ่งชิ้นส่วนฮีโร่มาหนึ่งนะครับ ต่อไปสุ่มห้ากล่องครั้งที่สองนะครับผม มา จะได้อะไรนะครับมาลุ้นกัน ห้ากล่องครั้งที่สองก็ได้เพชรมาหกสิบนะครับผมชิ้นส่วน skin มาหนึ่งนะครับผม สุ่มห้ากล่องครั้งที่สามนะครับ มาดูกัน อ่าได้เพชรมาสามสิบนะครับชิ้นส่วนฮีโร่มาสองชิ้นส่วน skin มาหนึ่งนะครับผม ห้ากล่องครั้งที่สี่แล้วนะครับผม ครั้งที่สี่ได้เพชรมาเจ็ดสิบแล้วก็ชิ้นส่วน skin มาหนึ่งนะครับต่อไปนะครับผมสุ่มทีเดียวสิบกล่องรวดเลยนะครับผม ก็จะครบสามสิบกล่องพอดีนะครับรอบนี้ก็จะได้เป็นตาเชิญ skin พิเศษนะครับผมมา ครบสามสิบกล่องพอดีเลยนะครับผม นี่นะครับเราก็จะได้แล้วนะครับเป็นตาเชิญ skin พิเศษนั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับผมมันก็น่าจะเด้งเข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับเราก็จะมาทำการเลือกเลยนะครับผมซึ่ง skin ที่ผมขาดอยู่จะขาด skin ของ First Love ของ Violet นะครับแล้วก็ Snow Festival ของ Vila นะครับผมผมจะเอาของ Vila นะครับ skin นี้ นี่ได้มาแล้วนะครับผมเป็น skin ที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับพวกเซตเอ่อ Snow Festival นะครับผมมันเป็น skin ที่ค่อนข้างไม่เอามาขายนะครับผมก็ skin นี้ได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเท่านั้นนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็มารีวิวคร่าวๆละกันสำหรับการเปิดกล่อง skin สุดคุ้มนะครับผมการันตีหนึ่ง skin แน่นอนนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเท่านั้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยด้วยนะครับบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ